การทำน้ำพริกสมุนไพร บ้านเกาะเสือ หมู่ที่ สอง ตำบลดอนทราย ร่วมกับ กศน.ตำบลดอนทราย และ กศน.อำเภอปากพะยูน อำเภอปากพะยูน จังหวัดพัทลุง จากการเข้าร่วมสำรวจข้อมูลและความต้องการของคนในตำบลดอนทราย พบว่ามีวัตถุดิบและพืชสมุนไพรหลากหลายชนิด ได้แก่ ตะไคร้ มะกรูด ข่า พริก มะขาม ส่วนใหญ่จะปลูกเกือบทุกครัวเรือน ดังนั้น การทำน้ำพริกสมุนไพรจึงเป็นความต้องการของชุมชน ดังนั้น กศน.ตำบลดอนทราย จึงได้จัดโครงการการศึกษา เพื่อพัฒนาอาชีพ หลักสูตรการทำน้ำพริกสมุนไพรให้แก่ประชาชน และเยาวชนในตำบลดอนทรายขึ้น โดยขั้นตอนการทำน้ำพริกสมุนไพร เริ่มตั้งแต่การนำตะไคร้ ข่า ผิวมะกรูด ใบมะกรูด มาซอยและตำให้ละเอียด แล้วนำน้ำมะขามใส่กระทะตั้งไฟ ตามด้วยกะทิ น้ำตาลปี๊บ เกลือ เปิดไฟอ่อนๆ พอเดือด ใส่เครื่องสมุนไพรผัดหอม เติมปลาป่นลงผัดพอสุก ใส่หอมเจียว กระเทียมเจียว พริกป่นลงไปผัดอีกสักพัก ปิดไฟได้ ใช้เวลาในการผัดประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า นาที ก็จะได้น้ำพริกสมุนไพรแสนอร่อย ปัจจุบันการทำน้ำพริกสมุนไพรได้คิดค้นความรู้ใหม่ๆ และนำเทคโนโลยีมาใช้ในการผลิต เช่น การใช้หม้ออบ การใช้เครื่องปั่น และมีช่องทางการจำหน่ายผ่านทางออนไลน์ Lazada และแฟนเพจ Facebook